Test ปั๊มลมได้มาตัว200ครับ จาก Shopee อันนี้ถ่านจากตัวเก่านะครับปลดประจำการเพราะมันหมดอายุแล้วครับตัวนั้น150 บาทครับผมใช้มา2รอบเกือบ2รอบนาเกลือครับก็ เกือบปีนะ150 บาทนะครับใช้เกือบปีก็ ถ่านแพ็คเนี่ยมันเป็น แพ็คเก่าของไอ้ตัวเก่าซึ่งตัวเก่ามันก็อย่างที่เห็นในภาพมันไปกองอยู่ข้างล่างครับ ขั้วลมข้างบนมันหักส่วนในตัวนี้มาตรฐานไปเยอะ ปลั๊กผมใช้ปลั๊ก XT 30ครับตัวปิ๊ดเดียวเอง ผมทำระบบเพิ่มขึ้นมานะตัวนี้จะเป็นปั๊ม ส่วนของเดิมมันจะอยู่ตรงนี้ ผมย้ายมาเป็นไฟ ปกติเปิด เราเสียบปุ๊บไฟมันจะติดเลย ระบบเก่านะครับ แล้วก็พอเราเปิดตัวเนี้ยปั๊มจะทำงานแต่คือผม เดินสวิตช์ใหม่ ก็อันนี้เป็นไฟไปส่วนปั๊มอยู่นี่ อ่ะมาดูพลังของถ่านลิเธียม ถ่านลิเธียมไอออนมือสองกันนะ มีเบส20 แอมป์ครับถ่านเป็น 3S 2P ครับ6ก้อน ปลั๊ก XT 60ครับ เดินเสร็จแล้วก็อันนี้เป็นสายมันนะ โอ้รุ่นนี้ยาวมากเลย Lazada ขายอยู่500ครับแต่ผมเจอร้านใน Shopee เขาขาย200ผมก็ลองเสี่ยงดวงสั่งมาก็ อย่างที่เห็นในรูปอะครับแพคเกจจิ้งดี เนื้อพลาสติกดีครับข้างในดีครับมันจะเป็น2ลูกจริงๆครับข้างใน2ลูกแต่ใช้มอเตอร์ตัวเดียวมอเตอร์ RS รู้สึกจะเป็น RS 550มั้ย โดยประมาณนะไม่ใช่ RS 775อ่ะ แผ่มมานานแล้ว อันนี้ไฟ อันนี้ไฟนะ อันนี้จะเป็นตัวปั๊มฟังเสียงมันกัน แรงแรง โอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนถ่านตัวเนี้ยเดี๋ยวแผงข้างหลัง ผมจะตรงนี้ต้องคว้านมันหน่อยนะเพื่อเอาไอเนี้ยใส่เข้าไป แล้วก็ไอตัวเนี้ยคือมันพัฒนามาจาก ไอเวอร์ชันแรกนะเวอร์ชันแรกคือมันจะแปะติดข้างหลัง ซึ่งปัญหามันก็คือมันเทอะทะแล้วเวลาชาร์จแล้วก็ต้อง เอาไปชาร์จทั้งตัว ส่วนทำเป็นหัวแปลงแบบนี้ก็เพราะว่าเราสามารถเอาปลั๊กเก่ามันครับ มาทำเป็นปลั๊ก XT 30 เพื่อเอาไปเสียบกับรถยนต์ได้เลยโดยที่มันสามารถแยกได้ระหว่างถ่านกับ ตัวมันนะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นรูชาร์จครับ คือกรณีถ่านหมดเราก็สามารถ ยก ถอดสวิตช์ ยกถ่านมาชาร์จ ใช้ที่ชาร์จอะไรที่ชาร์จไอ้เนี่ยครับไอ้ สว่านนะครับสว่านมือถือสว่านมือถืออย่างเงี้ย ระบบ 12 โวลต์นะครับ เสียบชาร์จได้เลยพอเต็มแล้วเดี๋ยวมันก็ตัดเอง เพราะยังไงเอาที่ชาร์จแรกได้ใส่ไฟไม่เกิน 14.6 มันก็พอเต็มเดี๋ยว BMS มันตัดเองครับแล้วก็อย่างหนึ่งพอช็อตปุ๊บ BMS ก็ตัด ไฟ ลดลงกว่า 9.7 หรือ 9.5 โวลต์เนี่ยมันก็ตัด นี่แหละครับข้อดีของวงจร BMS โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชม เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะแปลงที่เหลือส่วนที่เหลือ ฮะอันนี้ไฟ สว่างนะเนี่ย อันนี้จะเป็นสวิตช์ ขอบคุณที่รับชมครับ เนี่ยนะครับไมค์แกะกล่องของผม ของมันมาดีครับแต่ผมจะทำให้มันดีกว่า เพื่อตอบโจทย์กับผมใช้งานนะคนหนึ่งก็ใช้ไงผมไม่รู้แต่ผมชอบแบบเนี้ย สวัสดีครับ